ມັນສຸກກ່ອນໝູ່ເດ້
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສະໝູສະ ບອນເนาะ
ສະບາຍດ ີ
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่เฮาได้เอียนซิงมาได้ใช้เบิ่งอันนี้ ซั่วเอียนซิงเนาะนี่เฮาไปเยี่ยงแมงขนูนนั่นแหละแต่มันบ่ได้แมงขนูนหมักม่วงเนาะหมักม่วงกระซอหยัดโบกเด้อท่านผู้ชมไหม
แกงหน่อไม้
มีแกงหน่อไม้หากระลูกแต่ไข่กับไปเยี่ยงเลยเนาะ
เป็นไข่นอนบัดอยู่2 มื้อ 3 มื้อพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ลุกบ่ได้ <laughs> ข้าวก็บ่ลงมากิน
ส่วนมันสิงนะท่านผู้ชมไหม
แซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะอยากมา 3-4 มื้อแล้วแหละแต่บ่ได้ไปเยี่ยงพอดีไปเยี่ยงแม่ขนุนเมื่อคืนนี่เห็นก็เลยเอามาซะพ่อบ้านก็ประกาศลงเฮ็ดวัดคุมื้อเนาะท่านผู้ชมไหมแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ลงนะมื้อนี้มื้อนี้เฮาสิได้ขาดเพราะว่า กล้วยเสีย <laughs> กล้วยบ่มาลักจำเป็นต้องได้ไปหากล้วยท่านผู้ชมไหมยัดบกม่วง
กินข้าวแล้วก็สิไปหากล้วย ถ้ากล้วยบ่เห็นพ่อบ้านก็ประกาศลงเฮ็ดวัดก็บ่ได้ลงแล้วมื้อนี้
ส่วนเฮาจะให้อีแม่กับอีพ่อไปคนไปหาเนาะเฮาสิไปหากินเฮาแสงก็ตอบคักแท้ทางนี้ย้ายกล้องก่อนท่านผู้ชมไหม
แมวกระชอมเนี่ยจักจับกินหยัง มันกินดุข้าวกิน
ให้เขาก็บ่กินแมวนะ ขาอ่อน
แต่นี่มันดำเนื้อเผาจักจะได้เป็นคือ
ชั้วงูสิง
มา เนี่ย
มันเจ้าเผาอยู่บ่
เผาอะ
ก็ยังมีเกล็ดมันอยู่
ปวดแขว ปวดแขว
นักม่วงกะเขามาตั้งแต่ไก่คันโกกผมมาเก็บในเฮือน เขาไต่โคมมาเก็บผมตามผู้ชมเลย
อืม
แกงหน่อไม้
ครับ
แกงหน่อไม้ยัดกระเพาะ
แมวตัวนี้กินผัก ผักลวกเป็นยัง เปียกไปเลย
งูแบบโตบ่ได้ใหญ่ดอกงูสิงก็ได้ โตบ่ดีสั่วเลย ແຊບ.
ກິນດິບຈ້ະ
ຫື
ຢ່າແຫຼະ ໄປເລີຍ ບັກນະໄປມັນລຸກມາ
ປ່ຽນກັນມາຕະຫຼອດບໍ່? ຍັບກ່ອນ ກິນຄົນດຽວເລີຍໄປ ໃຫ້ແມ່ຢາບເລີຍ.
ໝາມັນບໍ່ກິນໄດ້ນະ ໄອ້ນ້ອຍ
ຫື
ນ້ຳໂອ້ ມັນບໍ່ກິນນະໝາ ແມ່ວ່າເນາະ. ກິນກໍເບິ່ງ
ມັນ ມັນ ບາດຕັກເປັນກິນ ເຂົາໝົກໄຂ່ ໄຂ່ມົດແດງ ຜັກຫໍ່ ຊອຍແຈ.
ກິນຢູ່ບໍ່?
ເນາະ ນີ້ເຕະປາຂອງ
ລົມ ເຕະຕາກອງກໍລົ້ມ ຕາກໍລົ້ມ.
ລົມໃຄເຕະໂທລະສັບມາເຕະ.
ສີມັນຈະເປັນປະມານນີ້ ສີຍາວໆ.
นั่งดูอันนี้
นะ
เออ
เข้าที่นะ อ๋อ
หืม
ไปตัวเขาว่าควายไปเห็นเขาควาย บัดแล้วก็มาลงเตาเขาว่าอ้าวคืออันนั้นโอ้ยไปเห็นแล้วก็มาลงเตาแล้ว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมไว้ ไปพ้อกันคลิปหน้า แฮดโบงหมด
ตัวเขา
อ๋อไปรีตัดพื้นกันแล้วเฮา เนาะเฮ้ย